สวัสดีครับนะ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ กลับเข้ามาเจอกับผมนะครับในช่อง หิวแสงออนไทยแลนด์นะครับ วันนี้ผมก็ มีเรื่องจะมาเล่า นิดๆหน่อยๆนะครับ สำหรับเกาะภูเก็ต บ้านเรานะครับ คือเมื่อเช้าเนี่ยผมขับรถมาทำงานนะครับ ตอนเช้า ขับรถมาทำงานตอนเช้านะครับ ก็มาเจอกับ ภาพเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับ เหตุการณ์นั้นก็คือ นักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนหนึ่งนะครับ กำลัง ขึ้นรถประจำทาง รถประจำทางปรับอากาศนะครับผม ราคาหนึ่งร้อยบาทตลอดสายนะครับคุณจะนั่ง กี่ชั่วโมงเรื่องของคุณนะครับรอบเกาะเรื่องของคุณนะครับ ค่าบริการก็ครั้งละหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณจะขึ้นตรงไหนก็ได้ลงตรงไหนก็ได้แล้วแต่ ของคุณนะครับ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นราคาเดียว ตลอดสายนะครับ ผม เห็นภาพนั้นแล้ว มันทำให้ผมย้อนกลับไป นึกถึง เหตุการณ์หลายๆครั้งที่ คนขับรถแท็กซี่นะครับตุ๊กตุ๊ก หรือวินมอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็แล้วแต่ครับในสมัยก่อนในยุคก่อนนะครับห้าปีสิบปีย้อนหลังนะครับ ที่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีปัญหากันนะครับ ต้องไปประชุมชุมนุม ประท้วงกันที่ ศาลากลางจังหวัดหรือโรงพัก ตัวที่โรงพัก ที่ใดที่หนึ่งนะครับผม โดยความที่อาศัยคำว่า ชาวบ้านในพื้นที่นะครับ ทำมาหากินนะครับ อยู่มาก่อนทำมาก่อนนะครับ แน่นอนผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับคงจะเคยได้ยินคำว่า แท็กซี่มาเฟีย ตุ๊กๆมาเฟียที่ภูเก็ตนะครับ จำได้ไหมเคยมีกรณีลูกชายของคุณหมอสุนินมานะครับอันนี้เคสตัวอย่างนะครับที่ผมจำได้นะ อันนี้ไม่ได้เตรียมนะครับคิดขึ้นมาสดๆเลยนะครับ พอดีเห็นเมื่อเช้านี้แหละ นะครับ มันเกิดอะไรขึ้นในเกาะภูเก็ตนะครับ สมัยก่อนต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ใครจะมาทำมาหากินขับรถ ขับรถแท็กซี่หรือหรือรถยนต์สาธารณะ ลิ้นพันไปหมดแล้ว รถยนต์สาธารณะในจังหวัดภูเก็ตเนี่ย มันมี story นะครับมันมีที่มาที่ไป นะครับไม่ใช่ใครก็จะมาวิ่งได้นะครับแล้วก็ราคาค่าคิวค่างวดนะครับ ค่าใช้จ่ายมันแพงมันสูง นะครับ มันถึงเป็นที่มาที่ไปของคำว่า แท็กซี่มาเฟียตุ๊กๆมาเฟียผูกขาดระบบขนส่ง สาธารณะเกือบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตนะครับอันนี้ผมไม่รวมทางอากาศแล้วก็ทางน้ำนะนี่รวม เอาแค่ทางบกอย่างเดียวนะครับ จากที่บอกว่าเมื่อเช้า รถ รถบัสปรับอากาศ ขนส่งสาธารณะ หนึ่งร้อยบาทตลอดสาย นะครับ กำลังจอดรับส่ง นักท่องเที่ยวนะครับเพื่อที่จะนั่งจาก หาดกะตะกะรนนะครับ จุดหมายหลัก ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นภูเก็ตทาวน์ก็คือในเมืองนะครับอาจจะไปเซ็นทรัลอาจจะไปช้อปปิ้ง night market อะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ แล้ว ผมก็หันกลับมามอง วิน แท็กซี่กลุ่มตุ๊กตุ๊กที่อยู่ไม่ไกลกันนะอยู่ไม่ไกลกันเลยนะครับก็คือเขาก็จบเขาเขาก็ยืนมองนั่นแหละเขาก็ยืนมองอยู่ว่า เออนะ ผู้โดยสารกำลังขึ้นรถ สาธารณะรถปรับอากาศสาธารณะที่ผมพูดถึงเนี่ย นะครับ เขาก็ยืนมองคุยกันสองสามคนนะครับ มันทำให้ผม รู้สึก หลายความรู้สึกเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือความรู้สึก ไม่อยากจะใช้คำว่าโสนาน่านะ ไม่อยากจะใช้คำว่าโสนาน่านะครับ อยากจะอยากจะอยากจะ แทนความรู้สึกตรงนี้ว่า ยังไงล่ะแล้วยังไงล่ะดีกว่านะครับยังไงล่ะดีกว่านะครับจากเมื่อก่อน ถ้าเป็นปกติ คุณโดนนักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นจะโดนไล่ลงนะครับนักท่องเที่ยวที่ขึ้นรถ สาธารณะแบบอื่นนะครับที่ไม่ใช่ของคนพื้นที่ที่ไม่ใช่ของกลุ่มคนในพื้นที่นั้นๆมีปัญหาทันทีนะครับมีปัญหาทันทีแล้วก็ปัญหาใหญ่ด้วยนะครับแล้วสุดท้ายก็จบลงที่เจ้าถิ่น ชนะเจ้าถิ่นเป็นฝ่ายถูกต้อง นะครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่ นักธุรกิจตัวจริงหรือ นักวางแผนตัวจริงเขาวางไว้นะครับผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่า ขอโทษนะครับที่ผมต้องจิ้มหน้าจออย่างนี้เพราะว่ามันแบตผมใกล้จะหมดนะครับผมก็เลยต้อง จิ้มจิ้มไว้เพื่อให้แบบความสว่างหน้าจอมันมัน มันเสถียรนะครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับกลับมาเรื่องแท็กซี่เหมือนเดิม ผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่า รถบัส สาธารณะปรับอากาศนั้นนะมันเป็นของกลุ่มคนภูเก็ตอีกกลุ่มหนึ่งนะครับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งผมบอกเลยว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เขาจับมือกัน นะจับมือกัน ประสานกัน เป็นกลุ่มทุนของคนภูเก็ต และต่างชาติร่วมมือกันนะครับ ตั้งเป็นบริษัทขึ้นมาหนึ่งบริษัทนะครับหุ้นส่วน ถ้าผม จำไม่ผิดคร่าวๆไม่ต่ำจาก ห้าสิบ ห้าสิบคนนะครับหุ้นส่วน ที่ลงขันลงลงเงินลงทุนกันนะครับเปิดบริษัทบริษัทนี้ขึ้นมาแล้วบริษัทนี้ทำธุรกิจที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตโดยเฉพาะ ธุรกิจ ที่บริษัทนี้ทำ นะครับธุรกิจที่บริษัทนี้ทำ ครอบคลุมเจ็ดกลุ่มธุรกิจสำคัญสำคัญ ในระบบเศรษฐกิจ เจ็ดกลุ่มเจ็ดเป้าหมาย ยกตัวอย่างเช่นการเดินทางการขนส่ง นะครับโรงแรม หรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะครับคนที่อยู่ในภูเก็ตหรือคนที่ติดตามเรื่องสภาพเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังพูดนะครับ และบริษัทนี้ก็เป็นบริษัทที่ ค่อนข้างที่จะ พูดง่ายๆคือเป็นเจ้าสัว กลุ่มดั้งเดิม ในจังหวัดภูเก็ตนะครับไม่ใช่เจ้าไม่ใช่กลุ่มก้อน กำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับไม่ใช่นะครับเป็นกลุ่มที่ใหญ่กว่านั้นมีอิทธิพลกว่านั้น มีความสามารถ มีทัศมีเขาเรียกอะไรมี วิสัยทัศน์ที่กว้างไกลขนาดนั้น จึงเป็นที่มาที่ไปของการที่ผมบอกว่ามันมีกลุ่มคนที่เขาวางแผนให้มันมาถึงจุดนี้ จุดที่เขาจะสามารถแย่งลูกค้าจากกลุ่มตุ๊กตุ๊กท้องถิ่นกลุ่มแท็กซี่ท้องถิ่นได้โดยที่ไม่ต้องทะเลาะกัน นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่า ตุ๊กตุ๊ก หรือคนขับแท็กซี่ท้องถิ่นในจังหวัดภูเก็ตฟังอยู่ก็ผมก็ขอใช้ ช่องของผมคลิปนี้นะครับแสดง ทัศนคติหรือว่าขอแสดงความคิดเห็นแล้วนะขอ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะโกนะผมอยากอีแรง ประมาณนี้ว่า อ่า มันเป็นผันโนนผันนี้นะครับนะโอเค กลับเข้ามาเรื่องของ ของ อ่ารถ รถโดยสารสาธารณะของบริษัทนี้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่านี่เป็นแค่ก้าวแรกนะครับนี่เป็นแค่ก้าวแรก ในไม่กี่ก้าวของบริษัทกลุ่มบริษัทนี้ใช้คำว่ากลุ่มบริษัทนี้มากกว่า แล้วสิ่งต่อไปที่จะเกิดขึ้น ที่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าจะเกิดขึ้นก็คือ รถไฟฟ้ารางคู่รอบเกาะภูเก็ต นะครับ รถไฟฟ้ารางคู่รอบเกาะภูเก็ต ผมมั่นใจอย่างแน่นอนว่ามันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับถ้ารถโดยสารสาธารณะสามารถวิ่งรอบเกาะภูเก็ตได้ เป้าหมายต่อไปคือรถรางนะครับเขาจะไม่ลงมาแย่งลูกค้ากับคุณนะเขาจะอยู่บนฟ้าครับ อ่าเขาจะอยู่บนฟ้านะครับอ่า แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่ทำสำเร็จนะครับผม ตุ๊กตุ๊กแท็กซี่ท้องถิ่น อย่าใช้คำว่าหายไปเลยผมว่า ใช้คำว่าลดน้อยลงดีกว่า นะครับแล้วเราก็จะเห็นคำว่าตุ๊กตุ๊กมาเฟียแท็กซี่มาเฟีย ลดลงเช่นกันนะครับ ในบรรดากลุ่มเพื่อนๆผมที่เคยขับแท็กซี่ดั้งเดิมนะครับ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ยุคนี้ คุณไม่สามารถที่จะมี power เหมือนเมื่อก่อนได้ คุณไม่สามารถที่จะไปบอกใครว่าเอ้ยนี่ที่ของผมนี่ถิ่นของผม ตรงนี้เป็นพื้นที่ทำมาหากินของผมห้าม <coughs> ห้ามบริษัทนั้นห้ามแอปของนี่ห้ามแอปของนั่นนะครับ ตอนนี้พูดไม่ได้นะครับ ตอนนี้พูดไม่ได้จะไปบอก Grab ห้ามวิ่ง Bolt ห้ามวิ่งไอ้นี่ห้ามวิ่งไอ้นั่นตอนนี้ไม่ได้เพราะว่ากฎหมายตอนนี้มันมันเป็นกฎหมาย worldwide กฎหมาย เขาเรียกกฎหมายโลกนะครับ กฎหมายโลกมีผลบังคับใช้ทั่วโลกนะครับกฎหมาย ท้องถิ่นกฎหมายพื้นถิ่นกฎหมายแต่ละประเทศหรือเขาเรียกว่า local local law local system law control เนี่ย ไม่มีผลนะครับไม่มีผลเพราะว่าตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วมันเป็น โลกยุค ทุกประเทศนี่มันทัดเทียมกันแล้วเท่ากันแล้วต่อไปกฎหมายทุกประเทศมันจะต้องใกล้เคียงกันมากที่สุดไม่ใช่ว่าประเทศนี้ประหารชีวิตประเทศนี้ติดคุกสิบปีผมว่าอย่างเนี้ยจะไม่ใช่แล้วต่อไปต้องต้อง คือต้องใกล้เคียงกันอ่ะอ่านะครับเพราะไม่งั้นมันจะเกิดข้อเปรียบเทียบนะครับผม กลับมาถึงเรื่อง เอ่อรถโดยสารสาธารณะนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่า แววตาของ กลุ่มคนขับรถ ตุ๊กตุ๊กในในในพื้นที่ มอง ลูกค้า ชาวต่างชาติที่ขึ้นรถ รถสาธารณะปรับอากาศนั้นนะ คุณเชื่อไหมว่ามันเป็นแววตาที่ แววตาที่ คุณรู้คุณ แววตาที่แววตาเสียตังค์แววตาที่ไม่ได้ตังค์อ่ะแววตาที่แบบว่าแทนที่จะได้ตังค์ตรงนั้นอ่ะจากปกติตรงนั้นเมื่อเช้าที่ประมอง ที่ประเมินจากสายตาเนี่ย ผมมองว่าไม่ต่ำจากสี่สิบคนนะ สี่สิบคนในอย่างน้อยๆคนละห้าร้อย คนละสามร้อยอ่ะผมผมตีให้ถูกๆเลยอ่ะคนละสองร้อยอ่ะ นะครับ คนละสองร้อย นะครับ คนละสองร้อยสี่สิบคน ถ้าตรงนั้นเมื่อเช้ามีสักรถตุ๊กๆสักสี่คันห้าคันเขาได้คนละเท่าไหร่ นะครับ ที่เขาเสียไป นะครับที่ลูกค้ากลุ่มนั้นรอขึ้นรถประจำทาง มันเป็นแววตาที่แบบ นั่นแหละอย่างที่ผมบอก หมดแล้ว ทุกอย่างจบแล้ว นะครับสำหรับระบบรถโดยสารสาธารณะของจังหวัดภูเก็ตต่อไปจะเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปอย่าง หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับอย่างที่ผมบอกรถไฟฟ้ารางคู่นะครับผมผม ผมกล้าพูดนะว่าเขามีความคิดที่กำลังจะทำนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องเจาะอุโมงค์ที่อุโมงค์ที่ว่าอุโมงค์ที่ที่กระทู้อ่ะอุโมงค์เชื่อมระหว่างป่า ป่าตองกับกระทู้อ่ะข้ามเขาอ่ะนะครับเขาหน้าเกิดอ่ะ จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นอะไรยังไงเนี่ยผมอันนี้ผมไม่ฟันธงนะแต่ว่ารถรางคู่เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่ามีแน่นอนนะครับอาจจะติดปัญหาอยู่แค่ว่า มันจะทำให้ เสียทัศนียภาพไหม พื้นที่ลาดเอียงในการก่อสร้างพอไหมกฎหมายเอื้อไหมนะครับแต่ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าในเมืองเนี่ย มีแน่นอนนะครับเส้นบายพาสเนี่ยเส้นจากเส้นจากข้ามสะพานสารสินเนี่ยยิงตรงมาถึงหาดราไวย์เนี่ยเส้นตรงเส้นนี้ผมเชื่อว่ามีรางคู่แน่นอน มีรถไฟฟ้าข้างบนวิ่งแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้รถติดมากภูเก็ตนะครับ นะ ไอ้นี้คลิปนี้ที่ผมพูดให้ฟังก็คืออย่างที่ผมบอกแหละเมื่อเช้าก็ขับรถมาทำงานนะครับแล้วเจอ นักท่องเที่ยวต่างชาติรอขึ้นรถประจำทางปรับอากาศนะครับหนึ่งร้อยบาทตลอดสายนะครับ กับกลุ่มรถแท็กซี่ราคา อะไรยังไงผมไม่ขอพูดถึงนะครับ แล้วมันก็ไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น แต่ตอนนี้ มันเกิดขึ้นแล้วที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่ารถไฟฟ้าโอกาสที่จะ โอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ มีแน่นอนนะครับ และก็มีเยอะด้วยนะครับ ก็อยากจะให้ คนที่มาทำมาหากินในจังหวัดภูเก็ตเหมือนผมเนี่ยนะครับ ปรับตัวแล้วก็พยายาม ความทำความเข้าใจกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ทำความเข้าใจกับอนาคตอันใกล้ที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าภาพ ภาพ นักท่องเที่ยว ขึ้นรถประจำทาง โดยที่มีรถแท็กซี่ หรือรถตุ๊กตุ๊กท้องถิ่นจอดอยู่เนี่ย คุณไม่มีทางคิดว่าคุณจะได้เห็นเมื่อห้าปีสิบปีก่อนเป็นไปไม่ได้เลยทะเลาะกัน ทะเลาะกันใหญ่โตนะครับเป็นเรื่องเวลาใหญ่โตเป็นเรื่องที่ ไม่ได้เห็นแน่นอนครับแต่ทุกวันนี้คุณได้เห็นแล้วนะครับนั่นมันหมายความว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในโลกนี้ในจังหวัดภูเก็ต หรือในทุกๆที่มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเศรษฐกิจเปลี่ยนไปเศรษฐกิจสังคมการเมืองเปลี่ยนไปการปกครอง กฎหมายโน่นนี่นั่นมันเปลี่ยนไปนะครับอย่างที่เรารู้ๆกันว่าเราก็ต้องปรับตัวนะครับแล้วก็ต้องตามให้ทันนะครับผม นี่ก็เป็นเรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆสำหรับ สำหรับผมสำหรับช่องหิวแสง ออนไทยแลนด์นะครับซึ่งผมกล้าพูดได้เลยว่า คุณไม่คิดว่าคุณจะได้เห็นนะภาพเนี้ย